ลองจะได้ลองจับ
เธอเธอไม่ไปตรงนู้นมันมีที่ที่ปล่อยไปนะ
ลองเอามือลงเข้าไป
ไม่
มีไหมคะ
ที่
ขึ้นจะใช้บนสะพานได้
ไม่ไม่ว่ามันไม่กัด
เดี๋ยวจะไปนู่นก็ได้นะ
เดี๋ยวจะหน้าขมำลงไป
จะได้ไปตรง
หน้าขมำลงไป
ได้ลูกหนูนมไปนู่นก็ได้ลูกนะขึ้นบน
<chuckles>
มันมีบันไดแล้วเนี่ยมีสะพานนี่ลูก
สะพานได้เลยเทได้เลย อ่า
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ขึ้นเทบนสะพานได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ หนูยังพาลูกลงได้นะลูกน้ำหนักเยอะนะ
ระวังสะพานหักนะ
จะได้เหยียบตรงแวงๆไว้ อ่าตรงตะปูลูก
อุ้ยนี่น้ำมันไม่สะอาดป่ะ
มันก็เหมือนกันนี่แหละ
จริงเหรอลูก
จะได้ลองจับตัวสิ
เฮ้ย
จับตัวสิ
แน่ใจนะลูก อ่าไปแล้ว <chuckles> มันไม่ไปอ่ะ
นี่เดี๋ยวมันไปเองเขาบอกอะมันอยู่ในถุงมันยังงงอยู่
เหรอ ต่อไปครับ
ผัดปลาไหล
ผัดปลาไหล <chuckles> ปลาไหลย่างป่ะ ปลาไหลย่างซีอิ๊ว จะเอามือไปล้วงอีก อ๋อ ปล่อยเมือกแล้วเหรอ อ่า
ตายไม่ตายแล้วลูกมันยังงงอยู่อุ้ยดูไปแล้วเรียบร้อย
เออ โอเค
นู่น
ปลาไหม ปลาไหม
<chuckles>
ระวังมันเลื้อยเข้าจมูกหนูอะ ไประวังมันเลื้อยเข้าจมูกหนูอะ
ไอ้ยา
ว้าว
ลงไปเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นปลาหมอ
ลงไปแล้วลูก ใช่ อีกอันหนึ่งครับ ไปด้านนู้นบ้างไหม หรือเอาแต่ด้านนี้
ด้านนี้แหละจะไปด้านนู้นมันหัก
ไม่ใช่ ด้านนี้เนี่ย พี่ว่ามันมีลมอ่ะ
นกมันจ้องอยู่จ้องนกมันจะกิน
นกมันจะกิน
ที่มันเพิ่งเซิร์ฟปลาไหลไปตัวหนึ่ง
ไอ้ยะ
มันปลาไหลเอาปลาไหลที่มันกินบนบก
เหรอ
จะได้ก่อนจะบอกมัน ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำครับ ปลาหมอคางดำ ขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพเทวาเจ้าที่แทนพญานาคราชจงเป็นสักขีพยานรับทราบ <chuckles> คุ้มครองชีวิตสัตว์เหล่านี้ให้ปลอดภัยขอให้พระเจ้า ร่ำรวยสักทีเถิด ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ สามสิบล้านหลุด สาธุ
ดำดำ
มันปิว
สา
สาธุ
ธุ จะได้ลูกออกมา
ปลานี่มันแกล้งเจได
มันไม่ต้องกลัวแล้วลูกมันไปหมดแล้วนะ
ไปไปแล้วมั้งลูก
ไปมาแล้วลูก
ปัง ปัง
สาธุอีกทีดิสาธุอีกทีดิสาธุอีกทีดิ
รวยรวยรวย วันนี้หนึ่งห้าใบสามสิบล้านครับ
ซื้อไปยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
เอาป้าบอกให้เขาเดินมาที่รถ
ซื้อมาทำไม ป้ารู้เปล่าสิบใบเท่าไหร่